สวัสดีครับ ดิวนพดลนะครับ Used Car Bang Kung นะครับผมหรือว่าบริษัทสุราษฎร์ธานีฮอนด้าออโตโมบิลนะครับ หรือว่า Honda บางกุ้งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโชว์รูม Honda Certified Used Car นะครับของ Honda บางกุ้งนะครับหรือว่าโชว์รูมรถยนต์ใช้แล้วนะครับ หรือว่ารถมือสองนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Honda นะครับ City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ RS นะครับตัวท็อปสุดนะครับผมสีขาวนะครับ เดี๋ยวเป็นคันที่อยู่ด้านหลังผมเลยนะครับคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตามมาเลยครับ คันนี้นะครับเป็น Honda City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ Turbo RS นะครับผม เป็นตัวท็อปของรุ่นนี้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้น้องแต่ป้ายแดงเลยนะครับ เพราะเลขไมล์แค่ สามพัน กิโลนะ เดี๋ยวดูรอบๆภายนอกกันก่อนนะครับ กระชังหน้านะครับเป็นแบบรังผึ้งนะครับ มาพร้อมด้วยโลโก้ RS นะครับผม ไฟหน้านะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมด้วยไฟ Daylight ส่องสว่างกลางวันนะครับ ตัวท็อปจะมีไฟตัดหมอกนะครับ คู่หน้ามาให้ด้วยนะครับ จากโรงงานนะครับผม ล้อแม็กนะครับ จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับ สไตล์สปอร์ตนะครับ มาพร้อมด้วยยางโยโกยาม่านะครับผม กระจกมองข้างนะครับ ฝาครอบเป็นสีดำนะครับผม พร้อมด้วยไฟเลี้ยวนะครับ ที่กระจกมองข้างนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆกันก่อนนะครับ มือเปิดประตูนะครับ ทั้งสี่บานนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้านท้ายนะครับ สปอยเลอร์หลังนะครับ สีดำนะครับ สไตล์สปอร์ตนะครับ มีโลโก้ RS นะครับ ด้านล่างมีชุดตกแต่งนะครับ สไตล์สปอร์ตนะครับ เป็นลายเคปลาร์นะครับ เดี๋ยวดูรอบๆกันก่อนนะครับ ด้านบนนะครับ มีครีบฉลามนะครับ เครื่องยนต์ของ City คันนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี วี เทค Turbo นะครับผม ระบบเกียร์จะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ เจ็ด สปีดนะครับผม ให้ความประหยัดนะครับ น้ำมันนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับผมอยู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับ จุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ให้ แรงม้าสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ ม้า ยี่สิบสอง ตัวกันทีเดียวนะครับ คันนี้ ถือว่าเครื่องเล็กนะครับ แต่ได้กำลังแรงม้าเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ ระบบนะครับ การเข้ารถนะครับ ก็ใช้ระบบแบบกุญแจ smart key นะครับ รุ่นนี้ ใช้ cruise start นะครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับ ดูแผงประตูกันก่อนนะครับ ฟังก์ชันแผงประตูนะครับ มี control นะครับ กระจกนะครับ ประตูสี่บานนะครับ ด้านหน้าจะเป็น auto นะครับ ด้านหน้าฝาเป็น auto มีล็อกกระจกนะครับ แล้วก็มีล็อกประตูนะครับ มีปุ่มล็อกประตูนะครับ มีพับเก็บกระจกมองข้างนะครับ ซ้ายฝานะครับ มีปรับเลนกระจกมองข้างสี่ทิศทางซ้ายฝานะครับ มือเปิดด้านในจะเป็นโครเมียมนะครับผม นะครับ เบาะนะครับ ผมชอบเบาะมากนะครับรุ่นนี้นะครับผม เบาะจะเป็นสไตล์หนังกลับนะครับ อันนี้เป็นหนังนะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นหนังกลับนะครับ สวยงามมากนะครับ ดีไซน์ ดีไซน์เบาะได้สวยงามมากนะครับ City ตัว หนึ่งพันนะครับ Turbo RS นะครับ ผสมด้วย ขอบด้ายสีแดงนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวไปดู ฟังก์ชันที่พวงมาลัยกันนะครับ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยคันนี้นะครับ มีครบเลยนะครับผม มีทั้ง control นะครับ เครื่องเสียงนะครับ รับวางสายโทรศัพท์นะครับ เพิ่มเสียงเบาเสียงนะครับ เรื่องเลือกโหมดการเล่นนะครับ ของเครื่องเล่น วิทยุนะครับผม ส่วนด้าน ฝานะครับ ด้านฝาจะมี cruise control นะครับผม cruise control สามารถล็อกความเร็วได้นะครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์คันนี้กันนะครับ สามพัน นะครับ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ถือว่าน้องแต่ป้ายแดงจริงๆนะครับ เครื่องเล่นนะครับจะรองรับนะครับ Apple CarPlay นะครับ อันนี้ ยู เอส บี นะครับ Bluetooth นะครับเป็นสัมผัสนะครับ
จะประกอบให้ไม่อะไรนั่นก็ครบจริงครบที่สุด everything
อันนี้รองรับค่อนข้างเยอะนะครับ ระบบสัมผัสแปดนิ้วนะครับใหญ่กว่าเดิมเยอะมากนะครับหน้าจอนะครับ แอร์นะครับเป็นแอร์นะครับระบบออโต้นะครับ ดีไซน์มาสวยมากนะครับ ปิดเปิดนะครับ ออโต้นะครับ มี อ่า ยู เอส บี นะครับ เพิ่มให้ถึงสองจุดนะครับ ช่องเกียร์นะครับ ดีไซน์คอนโทรลหน้านะครับ ล้ำมากเลยนะครับผม ระบบความปลอดภัยนะครับคันนี้นะครับมีถุงลมหกใบนะครับมี ด้านคนขับนะครับแล้วก็คนนั่งข้างนะครับผม เอส อาร์ เอส นะครับ แล้วก็มี ม่านถุงลมนะครับ ม่านถุงลม ซ้ายฝานะครับม่านถุงลมซ้ายฝา แล้วก็มี side airbag นะครับผม เดี๋ยวมาดูเบาะด้านหลังกันนะครับ ตรงนี้ มีคิ้วบันไดนะครับที่แต่งมาแล้วนะครับมีไฟ คำว่า City นะครับ ที่คิ้วบันไดด้วยนะครับผม ด้านหลังนะครับเบาะนะครับ ก็เป็น ดีไซน์แบบหนังกลับนะครับผม อันนี้เป็นหนังปกตินะครับแล้วก็ตรงกลางนี้ก็เป็นหนังกลับนะครับดีไซน์สวยมากนะครับมีจุดวางแก้วนะครับ จุดวางแก้วตรงกลางเบาะด้านหลังนะครับ มีกล้องมองหลังนะครับขนาดถอยหลังนะครับมีกล้องมองหลังขนาดถอย เดี๋ยวดูด้านในนะครับกว้างมากนะครับ เก็บของได้เยอะมากนะครับ City คันนี้นะครับรองรับน้ำมันนะครับผม มี ที่รองรับนะครับมีแก๊สโซฮอล์นะครับ อี สิบ นะครับ อี ยี่สิบ นะครับแล้วก็ เก้าหนึ่งเก้าห้านะครับผม ต่ำสุดถึงเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับ ราคานะครับของ City คันนี้นะครับ เสนอราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผม ใช้เงินดาวประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเดือนหนึ่งหกปีนะครับเดือนหนึ่งหมื่น หมื่นหมื่นหนึ่งนะครับผมตีว่าหมื่นหนึ่งนะครับ อันนี้ราคาที่เสนออยู่ตอนนี้นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ตัว RS นะครับผม น้องแต่ป้ายแดงนะครับ ราคารถใหม่นะครับถ้ารุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น นะครับก็ลดเยอะเหมือนกันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ว่าสนใจนะครับ อยากได้รถมือสองนะครับแต่สภาพป้ายแดงจริงๆนะครับก็มา ได้นะครับมาดูรถได้ที่ Honda บางกุ้งนะครับผม Honda สุราษฎร์ธานี Honda Automobile นะครับหรือ Honda บางกุ้งนะครับอยู่ ก่อนถึง Big C นะครับมาจากกาญจนดิษฐ์นะครับอยู่ก่อนถึง Big C Surat นะครับ ตั้งอยู่ก่อนถึง Big C Surat นะครับ แล้วก็ยังมีรุ่นอื่นอีกหลายรุ่นนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับถ้าต้องการรถ มือสองสภาพดีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับการรีวิว Honda City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ RS นะครับตัวท็อปสุดนะครับก็ จบการรีวิวไว้แค่นี้ก่อนนะครับน้องดิวขอจบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะพามารถอะไรมารีวิวเดี๋ยวมาดูกันอีกนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็มา ชมรถได้นะครับที่ Honda บางกุ้งนะครับหรือว่าบริษัทสุราษฎร์ธานี Honda Automobile นะครับเดี๋ยวน้องดิวทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้น้องดิวก็ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับขอบพระคุณนะครับครับสวัสดีครับ